สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ บังเอิญเมื่อวานไปทานข้าวแกง อ่าแล้วก็ น้องเขาให้ขนมมานะฮะ ทางภาคกลางน่าจะเรียกว่าขนมสอดไส้ขนมใส่ไส้อย่างเงี้ย ที่ใต้บ้านผมเนี่ยน่าจะเรียกว่าขนมค่อมอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่ง จริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ แพคเกจจิ้งที่เป็นธรรมชาติล้วนๆแบบอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือเนี่ยนะเป็น ใบตองแล้วก็ไม้กลัดนะฮะ วัสดุพวกนี้ก็คือ ไม่มีส่วนของพลาสติกนะฮะ ก็ย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะครับ ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะย่อยสลายง่ายกว่านะฮะแล้วก็เป็นธรรมชาติล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้น เขาจะไม่ค่อยจะ เป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่นะครับในระยะยาวนะครับ ก็เลยนึกย้อนไปถึงเมื่อช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะก่อนที่ยุคโควิดจะมาเมื่อก่อนเนี่ย ผมก็เคย มีความคิดนะฮะว่าเอออยากจะทำ อาหารที่มีแพ็กเกจ เป็นแบบธรรมชาติล้วนๆที่ย่อยสลายได้เนี่ย สักสามปีสี่ปีห้าปีก่อนเนี่ยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไปตามในเค้กอบในกระบอกไม้ไผ่ของผมนะฮะที่เป็นอีก ช่องทางหนึ่งนะฮะก็จะอาจจะได้เคยเจอนะครับเมื่อตอนนั้นเนี่ยผมก็จะทำเค้กเนี่ยอบอยู่ใน กระบอกไม้ไผ่แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเหลือ มาจากช่วงนั้นแล้วก็ตั้งไว้หน้าบ้านนานแล้วก็ร้าวไปหมดแล้วนะมันอายุหลายปีละหลังๆมาหลังจากโควิดเนี่ยผมก็เลยยังไม่ได้กลับไปทำใหม่เลยนะฮะ เพราะช่วงนั้นเนี่ยผม ได้ทำขนมแล้วก็เป็นเค้กนะฮะ ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนนะครับปิดฝาด้วยใบตองนะฮะแล้วก็มัดด้วยเชือกนะฮะ แล้วก็ เนี่ยนะใช้ไม้ในการตักทานนะครับในตอนนั้น แล้วก็ล้างไปนานนะฮะ ตอนนั้นก็จะคือบ้านสวนขนมนะฮะจะเป็นอีกโลโก้หนึ่งนะฮะ ซึ่งอยู่ในบ้านสวนลุงติ่งเหมือนกันนะครับแต่เป็นบ้านสวนขนมนะครับแล้วก็เป็นเค้กอบในกระบอกไม้ไผ่นะครับ พอมาเจอขนม ชุดนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราทำขนมแล้วก็ ใช้แพคเกจจิ้งที่เป็นใบไม้เนี่ย มันทำให้ ดูมีคุณค่าแล้วก็ น่าทานมากนะครับ สมัยก่อนเนี่ยใบตองก็ เรียกว่า ต้องไปขอให้คุณป้าท่านหนึ่งที่อยู่บ้านใกล้ๆกันเนี่ยฮะ ท่านปลูกกล้วย ไว้เยอะนะแล้วก็จะขายใบตองเป็นกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะในวันที่ผมจะอบเค้กหรือทำขนมเค้กในกระบอกไม้ไผ่เนี่ยนะฮะ ผมก็จะไปซื้อใบตองที่ท่านขายนะครับมา ท่านก็เพิ่งเสียไปเมื่อสักไม่ถึงเดือนที่ผ่านมานี่เองนะ ก็อายุก็มากแล้วนะฮะ แล้วผมก็มาทำขนม หลังจากผ่านยุคโควิดมา ตลาดร้านรวงต่างๆปิดสถานที่ท่องเที่ยวช่วงนั้นก็หยุดหมดนะฮะ อย่างที่ทราบทราบกันนะครับเป็นเวลาหลายปีมากนะครับ สุดท้ายผมก็เลยหยุด แล้วก็ยาวเลยนะฮะไม่ได้อบมาอีกเลย เนี่ยนะเมื่อวาน กลับไปทานขนม แล้วก็ทานไปแล้วบางส่วนเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่า ให้แรงบันดาลใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะว่าเออหรือว่าจะถึงเวลาต้องกลับมา ทำขนมอีกสักรอบแล้วนะฮะเนี่ยฮะเขาก็ใช้ เป็นทั้งหมดเนี่ยนะฮะธรรมชาติทั้งหมดนะฮะเห็นไหม ตัวรัด ไม้กลัด ใบตองนะฮะ ก็จะเนี่ยฮะ เป็นสองชั้น ที่ภาคใต้เรียกขนมค่อมอาจจะเพราะว่าความเหมือนลักษณะค่อมๆตรงนี้ก็ได้นะแต่ เท่าที่ผมดูชื่อกลางๆเนี่ยก็จะเป็นขนมใส่ไส้ขนมสอดไส้นะครับก็จะเป็นไส้มะพร้าวแล้วก็หวานๆนะครับแล้วก็เป็นแป้งที่นึ่งนะฮะ จะมีกลิ่นหอมของใบกล้วย เวลาทานด้วยนะครับ เนี่ยนะ ก็จะอร่อยมากๆเลยนะ แต่ที่สำคัญก็คือ เมื่อเราทานเสร็จสิ่งที่เราทานไปแล้วแล้วก็เราทิ้ง สิ่งพวกนี้ไปเป็นขยะแล้วเนี่ย ใบไม้ต่างๆไม้กลัดอะไรพวกนี้ก็จะ ค่อยๆย่อยสลายไปนะฮะถึงจะเผาหรืออะไรก็ไม่เกิดควันพิษมากนะครับไม่เหมือนกับเป็นพวกพลาสติกหรือถุงอะไรที่เรา นิยม ความรวดเร็วในปัจจุบันเนี่ยนะฮะมันก็ น่าจะทำลายสิ่งแวดล้อมมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมว่า เราลองหาไอเดียแล้วก็ กลับมาใช้แพคเกจจิ้งที่เป็นแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้ของดูน่าทานแล้วก็ ระยะยาวเนี่ยมันก็จะ ย่อยสลายได้ดีกว่านะครับแล้วก็ ก่อนที่เราจะเอามาใช้เนี่ยเราก็ต้องปลูกเขาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ต้นไม้อย่างน้อยก็มีใบกล้วยที่ช่วยสังเคราะห์แสงเก็บ แล้วก็กรองอากาศให้เราในระยะหนึ่งก่อนที่เราจะตัดเข้ามาใช้งานด้วยนะครับมันก็น่าจะดี กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะครับ เพื่อนๆถ้าลองดูนะครับลองหาไอเดียนะฮะผมคิดว่าก็ น่าสนใจนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็มาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับขนมแล้วก็ อะไรต่างๆที่ถ้าเกิดกลับมาหันมาใช้แพคเกจจิ้งที่เป็นธรรมชาติ ช่วยๆกันนะครับ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับสำหรับโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้นะครับเห็นไหมฮะปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆทั้งๆที่เมื่อสิบปีกว่าที่แล้วมาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะฮะวันนี้เราแทบพูดถึงมันทุกวันดูตัวเลขทุกวันว่าวันนี้สีม่วงสีแดงสีเขียว นะฮะ จนจะกลายเป็นเรื่องปกติของชีวิตไปแล้วซึ่งมัน อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าอากาศดีๆมันสำคัญ กับการใช้ชีวิตของเราแล้วก็ลูกหลานของเราในอนาคตนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับแพคเกจจิ้งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับผม ลองหาไอเดียกันดูนะครับเพื่อนวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ